ครั้งนี้นะครับในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ย ทางคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสาธารณสุขนะครับจริงๆได้ดำเนินการเรื่องนี้มาต่อเนื่องประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับแล้วเรามีการศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขของประเทศนะครับมีการรับฟังความคิดเห็นและก็รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆสุดท้ายกรรมการเนี่ยได้ตกลงกันแล้วก็ทำข้อสรุปไว้ว่า คงต้องมีการขับเคลื่อนเรื่องที่สำคัญประมาณ4เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทางด้านสุขภาพนะครับ ที่สำคัญก็เช่นเรื่อง ทำไงถึงจะกระจายอำนาจออกไปทำไงถึงจะมีระบบสารสนเทศนะเดี๋ยวนี้เรื่อง information นะเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ระบบใหม่ที่จะสามารถรองรับความต้องการ ของระบบหรือของประชาชนได้นะครับ เรื่องของระบบบริการสาธารณสุขนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังอยู่ระหว่างการปฏิรูป3เรื่องหลักๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคนไทยเยอะๆนะครับท่านก็คงพอทราบอย่างเช่นเรื่องของแพทย์แผนไทยนะครับเดี๋ยวนี้ก็กว้างขวางใครๆก็เข้าถึงได้มากขึ้นนะครับเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินนี่ก็มีการดำเนินการต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้ว เรื่องส่งเสริมป้องกันและเรื่องการแพทย์ปฐมภูมิซึ่งอันนี้เพิ่งผ่านจากกฎหมายไปเมื่อ 2562 นะครับก็จะเป็นการพลิกโฉมอันหนึ่งของระบบสาธารณสุขไทยคงต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ เรื่องที่3คือเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอันนี้ก็ หลายฝ่ายตอนนี้กำลังให้ความสำคัญกับ เขาเรียกว่า health literacy หมายถึงความรอบรู้ทางสุขภาพนะครับเดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นว่าการที่หน่วยงานของรัฐต่างๆนี้ก็พยายามจะ มีสื่อต่างๆเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงและเข้าใจได้ง่ายนะครับมีกระบวนการไปส่งเสริมการความรอบรู้ประชาชนทางสุขภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องที่ผมเกี่ยวข้องมากและก็จะพูดถึงในรายละเอียดในวันนี้นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนเพียงพอของการเงินการคลังด้านสุขภาพซึ่งเกี่ยวข้องกับหลักประกันสุขภาพที่ท่านผู้ชมก็คงได้รับรู้รับทราบสิทธิ์ของตัวเอง
ค่ะ
และก็รายละเอียดไปส่วนหนึ่งแล้วครับ ถ้าลองดูสไลด์นี้นะครับผมก็ยืมสไลด์นี้มาจากกรรมการปฏิรูประบบ การคลังด้านสาธารณสุขเนี่ยครับเขาก็วิเคราะห์ข้อมูลออกมาเนี่ยเขาจะพบว่าระบบหลักประกันสุขภาพของไทยนะครับถ้าลองดูตัวเลขเนี่ยครับ ตอนที่เราเริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้จริงๆจังเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วคือประมาณปี 2558 เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขของเราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 250,000 ล้าน 260,000 ล้าน
ค่ะ
ครับ มีความพยายามมองเรื่องนี้ไปไกลๆว่า ถ้าระบบนี้เนี่ยต้องเป็นอย่างปัจจุบันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าภาระส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้ตกกับประชาชนเพราะว่ามันจะผ่านทางระบบภาษีของรัฐซึ่งจริงๆก็ประชาชนก็เป็นคนจ่ายนะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ไปข้างหน้าแล้วอีกสัก 40-50 ปีแบบสงสัยท่านสงสัยว่าทำไมต้องมองกันยาวขนาดนั้นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมองยาวช่วงชีวิตคนนะครับเพราะมันต้องการการเตรียมการ
อืม ค่ะ
นะครับถ้าพูดเป็นง่ายๆคือเป็นปัญหาว่า เฉพาะหน้าแล้วอีกปี2ปีเนี่ยมันทำไม่ทัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรามองไปข้างหน้าไกลๆนะทุกท่านจะเห็นว่า แต่ละระบบเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นของประมาณการค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าระบบบัตรทองเนี่ยเป็นระบบที่เยอะที่สุดเลยใช้เงินเยอะสุดแต่ท่านสังเกตอีก50ปีไม่ใช่นะครับจะกลายเป็นระบบประกันสังคม
ค่ะ
เพราะว่าระบบประกันสังคมตอนนี้เนี่ยที่ค่าใช้จ่ายไม่มากเนี่ยเป็นเพราะว่าบุคลากรหรือประชาชนส่วนใหญ่ที่ใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ยยังอยู่ในวัยแรงงานนะเพราะฉะนั้นยังไม่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุ
อืม อื ม อ๋ออาจารย์กำลังจะบอกว่าอีกประมาณ10-20ปีนี่คือเราจะเข้าสู่สังคมสูงอายุ
สูงอายุใช่แล้วนะครับแล้วก็ในแง่ของระบบการคลังโดยเฉพาะระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยระบบที่จะโดนผลกระทบมากที่สุดเนี่ยคือระบบประกันสังคม
ค่ะ เพราะวัยทำงานน้อยลง
ถูกต้องแล้วก็ผู้สูงอายุผู้ประกันตนเนี่ยกลายเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นเพราะฉะ
อืม เพราะว่าต่ายก็จะกลับไปใช้สิทธิ์บัตรทองเช่นกัน <chuckles>
<laughs> นั้นบางทีเราเห็นว่าประกันสังคมมีเงินอยู่เยอะๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาสามารถใช้เงินได้ตามใจชอบเพราะภาระผูกพันของเขาจริงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าครับ
ค่ะ 19.8 เท่านะคะคุณผู้ชมเยอะมาก
จะโตอีก 19.8 เท่าในช่วง 50 ปีในขณะที่สวัสดิการข้าราชการซึ่งตอนนี้อาจจะดูใช้เงินเยอะเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรหรือว่าบัตรทองซึ่งก็ใช้เงินเยอะเนี่ย
ค่ะ
จะโตน้อยกว่ากันมาก
อืม
เพราะว่ากลุ่มสวัสดิการข้าราชการกับกลุ่มบัตรทองเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งกระจายสัดส่วนของประชากรทั่วทุกวัยโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้มองเห็นว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้
ค่ะ
มันคงทำไม่ได้เราต้องหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่งและเตรียมการอย่างล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
ใน การดำเนินการดังกล่าวเนี่ยทางกรรมการปฏิรูปก็เลยวางเป้าหมายของการปฏิรูปทางด้านการเงินการคลังในหลักประกันสุขภาพไว้เขาเรียกว่า SAFE นะครับ SAFE นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือทำยังไงให้ระบบเนี่ยยั่งยืนคือมีสถานะการคลังยั่งยืนอย่าลืมว่า หัวใจสำคัญเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาเงินมากองไว้ใช่ไหมแต่ว่าทรัพยากรเนี่ยมันต้องลงไปที่หน่วยบริการ
อืม
ต้องลงไปที่การดูแลสุขภาพประชาชนไปที่ครัวเรือน
เรียกว่าบริหารให้ครบค่ะ
เพราะฉะนั้นทำไงทำให้มีเงินเพียงพอแล้วก็ยั่งยืนนะครับ ส่วนที่2คือเพียงพอเพื่อจะใช้ให้กับทุกคนได้เข้าถึงบริการที่จำเป็นนะอันนี้สำคัญเป้าหมายอันหนึ่งของการมีหลักประกันสุขภาพก็คือการดูแลให้เมื่อพวกเราเจ็บป่วยครับ เรามีคนมาช่วยดูแลไม่ต้องขายที่ขายนา
อืม
ขายวัวขายควายสมัยก่อนนี้
ขายบ้านขายรถเพื่อทั้งหมดค่ะ
ก็เรียกว่าการป้องกันการล้มละลายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญว่าทำไงให้เงินมันพอนะครับ แต่เงินพออย่างเดียวไม่พอต้องกระจายไปยังคนกลุ่มต่างๆอย่างเป็นธรรมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าความช่วยเหลือหรือหลักประกันเนี่ยมันมากระจุกตัวอยู่แค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับคือจัดสรรไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำให้เกิดการบริการทางการแพทย์ทางสาธารณสุขที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนการปฏิรูป
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ ทีนี้แนวทางในการดำเนินการเนี่ยมันมีอยู่หลายเรื่องนะครับผมยกตัวอย่างเป็นบางเรื่องที่ผ่านมาก็มีการรับฟังความคิดเห็นและก็มีการพูดถึงเรื่องนี้พอสมควร อันแรกที่เรากำลังมองก็คือ เรื่องการบริหารจัดการชุดสิทธิประโยชน์ พวกเราต้องเข้าใจว่าความคุ้มครองทางสุขภาพเนี่ย ถึงแม้ จะมีการแคมเปญกันสมัยก่อนรักษาทุกโรครักษาทุกโรคเอาเข้าจริงๆมันเราไม่ได้ร่ำรวยเพียงพอหรอกครับที่จะรักษาได้ทุกโรคคำถามคือว่าอะไรล่ะที่เรายินดีที่จะช่วยกันดูแลนะครับแล้วเรามีทรัพยากรเพียงพอเรามีเงินเพียงพอ
ค่ะ
ชุดส่วนนี้เราก็เรียกว่าชุดสิทธิประโยชน์หลัก นะครับหมายถึงว่า ทำยังไงให้ประชาชนทุกคนได้มีโอกาสได้เข้าถึงอย่างเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ได้รับการดูแลในที่จำเป็นที่มีคุณภาพประสิทธิภาพนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ไม่ว่าท่านจะอยู่ระบบไหน
อืม ก็คือพื้นฐานสำคัญต้องได้เท่าเทียมกันหมดค่ะ
ถูก ต้องได้เข้าถึงกันหมด กลุ่มที่2เราก็จะเรียกว่าการได้เสริมขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเป็นประเด็นที่บางระบบ อาจจะอยากจะแถมอะไรบางอย่างให้ประชาชนที่ดูแลหรือบางครั้งในอนาคตในบางพื้นที่
อืม
มีความจำเป็นความต้องการเฉพาะบางอย่างนะที่ เหมาะสมกับประชาชนของเขานะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่
อืม
จะมีตรงนี้เสริมขึ้นมาให้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อทั้งประเทศนะเพราะมันไม่ใช่ส่วนที่เป็นส่วนหลักหรือสำคัญที่สุดนะครับขณะเดียวกันก็ยังต้องเปิดโอกาสเราเรียกว่าเสริม2ที่ประชาชนจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
เขาอาจจะสนใจว่าเขามีความต้องการส่วนบุคคลของเขาที่จะได้รับการดูแลส่วนนี้เพราะฉะนั้นเราพยายามจะจัดระบบ
ค่ะ
ให้มันเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อจะทำให้การบริหารในภาพรวมเนี่ย
อืม
ทำได้ง่ายขึ้นและก็ยั่งยืนมากขึ้นนะครับแต่แน่นอนครับทุกคนก็จะเข้าถึงส่วนที่จำเป็นที่สุด
ค่ะ
สำหรับการดูแลสุขภาพที่เราเรียกว่าสิทธิประโยชน์หลักอันนี้ก็เป็นทิศทางที่กรรมการวางไว้นะครับ
อืม
อีกประการหนึ่งที่อันนี้ผมจะเกี่ยวข้องเยอะในส่วนนี้นะครับเนื่องจากความที่เราดูแลเรื่องของ คุณภาพเรื่องของบริการสุขภาพด้วยนะครับก็คือทำยังไงถึงจะทำให้การรักษาพยาบาลการให้บริการสุขภาพของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากได้คุณภาพแล้วเนี่ย ทำให้เราประหยัดหรือใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าด้วยนะครับ ทางกรรมการเนี่ยก็มีการไปศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่ามันมีอยู่ประมาณ6เรื่องนะครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะแพทย์พยาบาลที่ต้องทำงานเรื่องนี้นะครับแต่ว่าประชาชนถ้ารู้เท่าทันและช่วยกันเนี่ยก็จะทำให้การใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยในระบบสุขภาพนะครับเป็นไปอย่างคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมคนละไม้คนละมือช่วยกันได้หมด
ใช่ครับ ผมพูดสั้นๆในแต่ละเรื่องก็แล้วกันนะครับอย่างเรื่องแรกแน่นอนก็คือความสมเหตุสมผลของการใช้ยาครับ ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่หลายปีที่แล้วมีการที่เขาศึกษากันไว้ว่าคนไทยนี่ใช้ยาเก่ง พูดง่ายๆคือว่าเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยแทนที่เราจะเลือก ที่เราจะดูแลสุขภาพตัวเองด้านอื่นเนี่ยเราก็มักจะพึ่งพายาเขาคิดว่ายามันแก้ปัญหาได้ทั้งโลกนะครับ
ค่ะ เดินไปร้านสะดวกซื้อเดินไปร้านขายยาใกล้บ้าน
ใกล้บ้านเอายาไว้ก่อนแล้วบางครั้งก็ทานยาเกินความจำเป็นอย่างเช่นบางคนเป็นหวัดจริงๆแล้วไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรียเป็นติดเชื้อไวรัส
ค่ะ ก็จะทานยาฆ่าเชื้อเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งปกติ ใช่เราก็ไปทานยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็นนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าท่านสามารถที่จะออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงวัน2วัน3วันท่านก็หายแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นในการใช้ยาสมเหตุสมผลนี่ก็จะเป็นเรื่องที่ขณะนี้ก็มีการรณรงค์กันอย่างกว้างขวางนะครับทั้งในฝั่งของ
อืม
แพทย์ทางเภสัชกร ทางโรงพยาบาลต่างๆก็มีการดำเนินการเรื่องนี้กัน
ค่ะ
เรื่องโรคที่ป้องกันได้ที่เป็นภาระทางการเงิน โรคที่ป้องกันได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากอะไรครับมาจากวัคซีนนั่นเอง
อืม
คือนั้นหลายเรื่องที่เราพยายามทำตอนนี้ท่านจะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยรัฐบาลพยายามรณรงค์นะครับหลายเรื่องให้ฟรี
ค่ะ อืม
หลายเรื่องทำให้ในราคาถูก
ค่ะ
ครับเพื่อว่าเมื่อเราป้องกันโรคแล้วเราก็ไม่เจ็บป่วยไม่เจ็บป่วยก็ประหยัดค่าใช้จ่าย
อืมลดภาระทุกๆด้านไปได้
ถูกต้องครับ โรคที่ป้องกันได้ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ จริงๆคืออุบัติเหตุครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราพยายามจะให้ความสำคัญกับการป้องกันอุบัติเหตุก็ส่วนนี้ด้วย
อื
นะครับ
ม
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็มาจากโรคที่มาจากเป็นภาวะแทรกซ้อนของภาวะโรคเรื้อรัง
ค่ะ
ซึ่งก็คือข้อ 3 เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คนไทยเป็นกันเยอะ
ได้แก่อะไรบ้างคะอาจารย์ อ๋อ ค่ะ ฮอตฮิตแล้วก็พาเพื่อนมาทำให้เราเป็นหลายโรคต่อไป
ฮอตฮิต <laughs> ความดันโลหิตสูงเนี่ยเราเจอประมาณ 24% นะครับของประชากรเยอะมากนะโดยเฉลี่ยนะครับ
อ๋อ 100คนจะมี24คนที่เป็น
24 คนผู้สูงอายุนี่
อืม
ท่านอย่าแปลกใจว่าต้องเจอแน่นอน
นี่เราเป็นชนกลุ่มน้อยที่นั่งอยู่ใช่ไหม
เบาหวานเนี่ยมีประมาณ8%
ค่ะโอ้เยอะมาก
ครับเยอะมากครับประเทศไทยนะครับ แล้ว ผมยกตัวอย่างแค่โรค2โรคนี้เนี่ยถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับคุมโรคไม่ได้คุมน้ำตาลไม่ได้คุมความดันไม่ได้ แต่ทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อน
อืม
ภาวะแทรกซ้อนที่เราเจอบ่อยๆแล้วค่อนข้างจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการดูแลมากอย่างเช่นไตวายแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่สามารถปลูกถ่ายไตได้เนี่ยต้องล้างไตไปเรื่อยๆเนี่ยค่าใช้จ่ายปีหนึ่งเนี่ยหลายแสนบาทนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นภาระอย่างมากการเป็นโรคหัวใจตามมาหรือว่าเป็นโรคของหลอดเลือดสมองก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
มีเบาหวานความดันเนี่ยแหละครับเป็นต้นเหตุสำคัญนะครับรวมถึงเรื่องการสูบบุหรี่ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักๆเรื่องที่4คือเรื่องความเหมาะสมของการใช้บริการสุขภาพ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มมีการปฏิรูประบบโดยการส่งเสริมบริการสุขภาพปฐมภูมิ คนไทยใช้โรงพยาบาลมากไปครับ โรงพยาบาลก็เลยแน่น
ค่ะ
ครับโรคบางอย่างไม่จำเป็นต้องมาหาหมอถึงโรงพยาบาลคือเราใช้โรงพยาบาลไม่คุ้มอ่ะเหมือนกับว่าท่านมาห้างสรรพสินค้าใหญ่โตเลยจริงๆ
สรรพสินค้า ค่ะ
ท่านมาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตง่ายๆอย่างเดียวซึ่งจริง
ซึ่งซื้อใกล้บ้านก็ได้
ร้านใกล้ๆบ้านก็ได้ไม่ต้องเสีย เงินเดินทางนะเสียค่าน้ำมันเสียเวลานะครับแต่คนไทยความที่รู้สึกว่ามาโรงพยาบาลหรือเหมือนมาห้าง
เราเคยชิน
เราเคยชินเพราะฉะนั้นการรณรงค์เรื่องความเหมาะสมของการใช้บริการสุขภาพก็จะช่วยลด
ค่ะ
การใช้ทรัพยากรลงได้นะเพราะท่านต้องไม่ลืมว่าพอเราโรงพยาบาลแน่น
อืม
สิ่งที่เราต้องแก้ปัญหาคือเราต้องขยายโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอยิ่งขยายโรงพยาบาลก็เพิ่มต้นทุนในระบบ อันที่5คือการป้องกันเหตุการณ์หรือกรณีที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเพราะบางครั้งคนไข้เข้ามาเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนในโรงพยาบาลได้หลายเรื่องป้องกันได้ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ อย่างเช่น เดี๋ยวนี้ทั้งแพทย์พยาบาลเภสัชกรก็จะทำงานกันใกล้ชิดมากในโรงพยาบาลเพื่อช่วยกันดูแลเรื่องการติดเชื้อในโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ต้องช่วยกันครับ
ค่ะ
เรื่องที่6ก็คือภาวะพิการที่เป็นภาระระยะยาวครับอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเยอะนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ที่เราเรียกว่าติดบ้านติดเตียง
อืม
ใน เรื่องที่เราลงไปในรายละเอียดเยอะหน่อยวันนี้ก็คือใกล้ตัวหลายๆท่านนะครับก็คือการดูแลโรคเรื้อรัง
ค่ะ
แล้วมาดูว่ากลไกการเงินการคลังเนี่ยมันเข้าไปช่วยท่านยังไงนะครับก็ ทุกวันนี้เราพยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้ผ่านการดูแลสุขภาพปฐมภูมิเพื่อให้คนที่มีโรคเรื้อรังเนี่ย ในอนาคตเนี่ยจะสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็สะดวกมากขึ้นและก็ได้รับการดูแลที่ได้ผลมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เราสมัยก่อนเนี่ยผมยกตัวอย่างแล้วกันครับที่ผ่านมาระบบหลักประกันสุขภาพของไทยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองหรือประกันสังคมเนี่ยเวลาเราเจ็บป่วยแล้วเราต้องไปใช้ บริการที่โรงพยาบาลเนี่ยหรือว่าที่คลินิกที่อยู่ในโครงการเนี่ยทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาไม่เก็บเงินเราอะ แล้วหน่วยบริการเขาไปเอาสตางค์กันมาจากไหน
ค่ะ
นะครับ ระบบการคลังหลักของประเทศก็จะจ่าย เงินให้กับหน่วยงานเหล่านี้วิธีการจ่ายเขาเรียกว่าเหมาจ่ายรายหัว
อืม
คำว่าเหมาจ่ายรายหัวคืออะไรคือการที่เขาเอาค่าใช้จ่ายโดยรวมของทั้งประเทศในการดูแลผู้ป่วยนะครับ มา คำนวณนะครับแล้วก็มาประมาณการว่าปีหน้า ต่อคนต่อปีจะใช้เงินเท่าไหร่
ก็เรียกว่าเฉลี่ยกันค่ะ
ใช่ครับแล้วเขาก็จ่ายอันนี้ไปให้กับ หน่วยบริการครับคำถามคือทำงี้มันดียังไงทำไมต้องทำแบบนี้ก็อันที่หนึ่งก็สะดวกต่อการบริหารจัดการการทำแบบนี้เนี่ยหน่วยบริการไม่ต้องมาตั้งเรื่องเบิกเยอะๆทุกครั้งที่ตั้งเรื่องนี่คือค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นก็จะ
ค่ะ
สะดวกตรงนี้มากขึ้นแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี ในส่งเสริมให้มีการประสานงานกันเพื่อจะควบคุมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน นะก็คือว่าถ้าประหยัดกันมากเกินไปบางทีมันกระทบคุณภาพได้
อ๋อ
นะฮะเพราะว่า โรงพยาบาลหรือหน่วยบริการเหล่านี้เขาได้เงินไปล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้โดยไม่ระวังเนี่ย
ค่ะ
ก็ขาดทุนได้
อืม
นะครับเขาจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็ต้องมีมาตรการประหยัดแต่บางทีมันประหยัดมากไปนิดนึงมันก็อาจจะทำให้ เกิดปัญหาเรื่องคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ความอยู่รอดระยะสั้นก็จะเป็นประเด็นนะถ้าเงินไม่พอขึ้นมาอย่างหลายปีที่ผ่านมาพวกท่านก็อาจจะเห็นว่ามีหลายโรงพยาบาลออกมา เรียกร้องกันว่าเฮ้ยขาดทุนนะขาดทุนนะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาได้เงินลักษณะแบบนี้
อ
พอจัดสรรืเงินไปไม่พอเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้แล้วก็บางทีไม่ส่งเสริมในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับในระยะยาว
ม ค่ะ
เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการนะมาเปลี่ยนวิธีการจ่ายอันนี้อาจจะไม่ได้กระทบประชาชนโดยตรงแต่ว่าจะส่งผลให้กับหน่วยบริการในการใช้ทรัพยากรหรือเราเรียกว่าการจ่ายแบบมุ่งเน้นคุณค่า
ค่ะ
นะภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืม
value based payment นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เกิด value based healthcare แปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อก่อนนี้เวลาเราคิดเรื่องเงินก็เงินนะบริการก็บริการนะ ในอนาคตเนี่ยเราพยายามจะเริ่มดำเนินการแบบทำไงให้มัน คิดพร้อมกัน
อืมอยู่ในสัดส่วน
นะ แล้วก็สมดุลกันนะครับก็คือว่าสร้างสมดุลระหว่างผลลัพธ์ที่สำคัญที่มีต่อคนไข้ หรือว่าประชาชนเนี่ยนะครับไปพร้อมๆกับต้นทุนเพื่อใช้ในการดูแลนะครับ ให้มันเกิดความสมดุลขับเคลื่อนพร้อมๆกัน ไดอะแกรมนี้ผมอธิบายแบบง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือเราเปลี่ยนจากวิธีการจ่ายเงินแบบเป็นก้อนๆตรงไปตรงมาก้อนเดียวนะครับเริ่มเจาะไปที่โรคมากขึ้นว่าในแต่ละโรคเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างไรที่จะเพียงพอโดยเฉพาะในกลุ่มโรคเรื้อรังที่สำคัญ
ค่ะ
เราคงทำอย่างนี้กับทุกกรณีไม่ได้นะครับ
อืม
อย่างเช่นกรณีเบาหวานนะครับแล้วก็เอาตรงนี้มาใช้กับ กลุ่มที่จัดบริการในระดับปฐมภูมินะครับก็คือที่ใกล้บ้านใกล้ใจ คลินิกใกล้บ้านรพสต.ใกล้บ้านของท่านนะครับแล้วก็ถ้ามีการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะกลับไปสนับสนุนการทำงานของหน่วยบริการปฐมภูมิเหล่านี้เพื่อให้เขายกระดับคุณภาพขึ้น
ค่ะ
ครับ กลไกแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมตัวผลลัพธ์ทางสุขภาพในกลุ่มโรคที่เรากำลังให้ความสำคัญนะครับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการปรับปรุงคุณภาพได้โดยการอาศัยกลไกทั้งระบบช่วยกันนะครับแล้วก็นำไปสู่การลดต้นทุนได้ด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เรากำหนด อัตราการจ่ายที่ชัดเจนนะครับผูกกับสิ่งที่เราต้องการขณะเดียวกันเนี่ย กลไกก็จะส่งเสริมให้หน่วยบริการเนี่ยหาทางประหยัดหาทางลดภาวะแทรกซ้อนหาทาง ลดสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยลงนะครับแล้วก็จะทำให้การประสานงานการสานบริการต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นครับ
สิ่งที่เราพูดคุยนี้ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับแต่ว่าการดำเนินการเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจำเป็นต้องค่อยๆทำเป็นขั้นเป็นตอนครับเพราะว่ามันต้องการการจัดการที่ ละเอียดรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ครับ อันแรกคือเราต้องเลือกกลุ่มโรคก่อน ตอนนี้เราได้ เลือกกลุ่มโรคนำร่องแล้วก็คือเบาหวาน
ค่ะ
ครับถัดไปก็คงจะเป็นความดัน
อืม
เนื่องจากว่าอะไรฮะ ประชากรส่วนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมากคือยิงโรคไม่กี่โรคแต่ได้ประชากรที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ ในกลุ่มใหญ่ที่มีความป่วยค่ะ
เยอะ ถูกต้อง ครับเราก็จะมีการกำหนดชุดตัววัดเพื่อจะติดตามการทำงานนะกำหนดกลไกการจ่ายเงินนะครับแล้วก็ วางระบบสารสนเทศเดี๋ยวนี้ระบบสารสนเทศเนี่ย ไอทีทั้งหลายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องคงไม่ได้นะเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะสร้างความเชื่อมโยงการบริหารจัดการเชิงระบบ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็จะนำร่องทำไมต้องนำร่องบางท่านบอกทำไมทำทีเดียวไม่ได้
โอ้
เพราะมันเป็นของใหม่
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าทำแล้วมันจะติดปัญหาอุปสรรคอะไรไหมใช่แล้วครับตอนนี้เนี่ยที่พยายามจะเริ่มทำก่อนก็จะเริ่มทำที่เขตกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการร่วมกับทางสปสช.เขตกทม
ทดสอบก่อน ค่ะ
ในการเตรียมการเรื่องนี้อยู่นะครับเผอิญ กระบวนการกลไกทั้งหมดเนี่ยครับอย่างที่เรียนเนี่ยจริงๆทำมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วครับแต่เผอิญเราไปเจอสถานการณ์ที่หลายท่านก็คงทราบในช่วงนี้ก็เป็นข่าวอยู่ก็คือว่าเผอิญมีเหตุที่ ไม่ชอบมาพากลในกระบวนการการจ่ายเงินเบิกเงินของระบบคลินิกต่างๆในกรุงเทพมหานครกับระบบของสปสช.
ค่ะ
เขาก็เลยต้องขออนุญาตพักเรื่องนี้ไว้สักนิดนึงก่อนให้เขาจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย
ตรวจสอบเคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะ
เรื่องนี้เราก็คงจะหยิบกลับมาแล้วดำเนินการต่อทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งหมดนะครับ ทำไมถึงต้องทำที่กทมก่อนเพราะระบบในกทมนี่มัน ค่อนข้างคือพูดง่ายๆคือพื้นที่น้อยแต่คนเยอะ
ประชากรเยอะความหนาแน่น
ใช่ครับแล้วทำให้เราสามารถจัดการที่เขตเขตเดียวแต่ว่าเห็นผลทั้งระบบงั้นถ้าทำได้ดีระบบนี้ก็จะถูกขยายไปใช้ทั่วประเทศ
ค่ะ ก็จะง่ายกว่าทดลองใช้กับกลุ่มคนจำนวนเยอะก่อนค่ะ
ครับถูกต้องครับ